มีคุณกัสถามว่าวิธีขอแฟนสำหรับสาวประเภทสองเนี่ย ช่วยบอกหน่อยเพราะบางทีเราเห็นว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันเหมือนแบบอะไรอ่ะ คือใคร ทุกคนต้องการความรักคุณผู้ชมผมเข้าใจนะทุกคนต้องการความรักต้องการที่กลับบ้านแล้วคนมีคนพูดดีๆคอยดูแลเอาใจใส่ด้วยนั่นคือความรักนั่นคือความหมายของคู่ที่เราพูดตั้งแต่ต้นคลิปละ
ค่ะ
แต่ บางทีอ่ะสาวประเภทสองเราผมอาจจะเสพละครมากก็ได้สาวประเภทสองมันจะเจอเรื่องราวของคู่ที่ไม่สมหวังขอยังไงให้เจอแบบคู่ที่รักเราจริงแบบคู่แท้
จริงๆเรนจะบอกว่าเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองอ่ะท่านไม่ได้มองที่รูปการสังกายเอ่อรูปกายสังขาร
กายสังขาร ไม่กายไม่ไม่ได้มองรูปร่างกายสังขารนะครับ
ท่านมองจิตในของเราอะค่ะ เวลาที่เราไปขอเนี่ยท่านจะดูจิตในของเราว่าเรายังไงดังนั้นสาวประเภทสองหรือว่าเพศที่สามเนี่ยท่านเขาก็จะมีจิตในของเขาที่ก็จะมีหญิงแล้วมีเป็นชายค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลจ้ะเราสามารถขอได้เลย ซึ่งน้องๆหนูก็ไปขอกันมา
อ่าคุณผู้ชมครับ ขอได้ไม่ว่าเราจะ กายของเราจะเป็นอย่างไรแต่หัวใจเราต่างหากที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
เราทำบุญความดีก็อยู่ที่ มันลงที่ memory ในหัวใจเรานะครับไม่ต้องไปสนใจเราอย่าไปเสพไปเชื่อข่าวเขามากถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีแล้วขอเดี๋ยวผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีบารมียกให้
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเมื่อกี้มีคนทวงถามว่าอาจารย์ยังตอบไม่หมดเลยเรื่องพ่อไม้แม่ไม้ขอยังไงคะ
ก็นี่ไงคะเตรียมดอกไม้ที่เป็นสีม่วงไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวสีม่วงเหรอ
อืม
ก็มีทุดอกลาเวนเดอร์ไงคะ
ต้องขอสีต้องทำไมต้องเป็นดอกสีม่วงอ่ะ
เพราะว่าบ่งบอกว่าเราอ่ะเคยล้างมากับความรักแล้ว เราจะเริ่มต้นขอชีวิตใหม่ซึ่งเราจะต้องต่อเดินเราจะต้องเตรียมดอกสีม่วงกับดอกสีขาวไป
อืม
สีม่วงแรกคือถวายท่านสีขาวคือตั้งเสร็จปุ๊บเราลาสีขาวกลับมาถือว่าชีวิตเรา reset ใหม่แล้ว ท่านก็จะเหมือนแบบเพิ่มความแบบให้เราสำเร็จแล้วก็สมปรารถนาค่ะ